오늘은 하늘이 아주 파래. 나의
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง 12 สวนน้ำ 2568 เที่ยวหน้าร้อนนะคะ
세상은
1. สวนน้ำลอยฟ้าฮาร์เบอร์แลนด์เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิ สวนน้ำลอยฟ้าฮาร์เบอร์แลนด์เปิดให้ได้ไปชิลเล่นน้ำหน้าร้อนนี้แล้วที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิในคอนเซปต์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากโลกใต้ท้องทะเลทางภาคใต้ของประเทศไทยโดยภายในสวนน้ำมีเครื่องเล่นมากมายทั้งสไลเดอร์พื้นที่เล่นน้ำสำหรับเด็กเล็กและอื่นๆอีกมากมายบอกเลยว่าวันเมื่อนี้พลาดไม่ได้เลย 2. ซินิคอนเวิลด์เขาใหญ่ซินิคอนเวิลด์สวนสนุกสวนน้ำเขาใหญ่ที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติของขุนเขาและอากาศบริสุทธิ์ตามเรามาเที่ยวคลายร้อนกันได้ที่นี่เลยภายในสวนน้ำสเปซเวิลด์สวนน้ำแห่งแรกของเขาใหญ่ที่ทันสมัยที่สุดเทียบเท่าระดับโลกมาพร้อมเครื่องเล่น15ชนิดให้สนุกกันได้ทั้งครอบครัวทั้งสระน้ำวนสระคลื่นยักษ์และวอเตอร์สไลด์สุดตื่นเต้นไปเลยครับ 3. สยามอเมซิ่งพาร์ค สวนน้ำชื่อดังที่เปิดมานานกว่า36ปีไม่มีใครไม่รู้จักสวนสยามทะเลกรุงเทพบนเนื้อที่กว่า300ไร่ซึ่งในครั้งนี้ได้รีแบรนด์มาในรูปแบบใหม่ชื่อสยามอเมซิ่งพาร์คมีเครื่องเล่นนานาชนิดที่สร้างความสุขสนุกสนานให้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยบรรยากาศเหมาะสม กับการพักผ่อนหย่อนใจคลายร้อนในซัมเมอร์นี้สุดๆไปเลยค่ะ 4. สวนน้ำรามายณะพัทยาสวนน้ำรามายณะสวนน้ำพัทยาสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยพื้นที่มากกว่า100ไร่กว้างใหญ่อลังการพร้อมด้วยเครื่องเล่นและกิจกรรมให้ทำมากมายภายในสวนน้ำรามายณะจำลองรูปแบบการตกแต่งมาจากเมืองโบราณที่สูญหายไปทั้งกำแพงโบราณและมนต์เสน่ห์ของประติมากรรมเมืองโบราณมันสูดใจไปกับสไลเดอร์21เครื่องตั้งแต่เครื่องเล่นแบบหวาดเสียวระทึกใจ ไปถึงเครื่องเล่นสนุกสนานแบบเบาๆในโซนเครื่องเล่นสำหรับเด็ก2โซนรับรองสนุกไม่มีกัก 5 สวนน้ำแบล็คเมาน์เทนตามเรามาเที่ยวหัวหินพักร้อนริมทะเล และไปสดชื่นกับสวนน้ำแบล็คเมาน์เทนสวนน้ำที่มีเครื่องเล่นมากมายหลากหลายโซนสนุกกันจัดสไลเดอร์มากมายยังเป็นอีกหนึ่งสวนน้ำใกล้กรุงเทพมาเที่ยวได้ง่ายซัมเมอร์นี้ไปสนุกกับคลื่นยักษ์สูงเกือบ2เมตรกันได้ทั้งวันเลยค่ะ 6. ไดโนวอเตอร์พาร์คขอนแก่นไฮเอ็นไดโนวอเตอร์พาร์คทะเลขอนแก่นสวนน้ำที่มีขนาดใหญ่บนเนื้อที่กว่า35ไร่เที่ยวสุดขั้วไปกับสไลเดอร์อควาเพส โตขึ้นสุดมันกับทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนอกจากนักท่องเที่ยวจะสนุกสนานกับเครื่องเล่นต่างๆแล้วยังได้รับความบันเทิงกับการแสดงต่างๆบนเวทีกลางน้ำอีกด้วยค่ะ 7. สวนน้ำสเปซจังเกิลภูเก็ตสวนน้ำสเปซจังเกิลสวนน้ำภูเก็ตเต็มไปด้วยเครื่องเล่นและสไลเดอร์สุดมันตั้งแต่วิซาร์ดเคลื่อนตัวด้วยแผ่นสไลด์ผ่านท่อของเครื่องเล่นและไหลลงมาด้วยความเร็วสูงภายในท่อที่ปิดทึบ ล้อมไว้ ล่องห่วงยางไปพร้อมกันพร้อมเรียกเสียงกรี๊ดกับโคฮันซ่ากับเครื่องเล่นขนาดใหญ่มหึมา และสร้างหวาดเสียวให้ทุกคนได้ตลอดการเล่น Body Time Slide สนุกกับสไลเดอร์หลากสีได้ทั้งวัน ในแต่ละอันจะมีสีและสไตล์ที่แตกต่างกัน จะเล่นเดี่ยวหรือเล่นไปคู่ก็ได้ และอื่นๆอีกมากมาย 8 สวนน้ำแกรนด์แคนยอนเชียงใหม่ แกรนด์แคนยอนวอเตอร์พาร์คสวนน้ำรูปแบบใหม่ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ที่เที่ยวยอดฮิตอันดับต้นๆ ด้วยเครื่องเล่นสุดมันและกิจกรรมสนุกๆทางน้ำที่หลากหลาย ในบรรยากาศของน้ำสีเขียวมรกตเย็นๆคลายร้อนรับซัมเมอร์นี้ 9สวนน้ำนาวานานาวาหัวหิน สวนน้ำวานานาวาหัวหินสวนน้ำที่ได้รับการออกแบบและถูกสร้างภายใต้แนวความคิด Water Jungle แห่งแรกในเอเชีย มีการผสมผสานระหว่างความเป็นสวนน้ำและป่าเมืองร้อนเข้าด้วยกัน เนรมิตพื้นที่โล่งใจกลางเมืองหัวหินกว่า 20 ไร่ ให้กลายเป็นสวนน้ำในป่าเขตร้อนที่ให้ร่มเงาจากต้นไม้ทั้งใหญ่และเล็กกว่า 200,000 ต้น โดดเด่นโดยการออกแบบสวนน้ำให้มีความกลมกลืนกับธรรมชาติ ประกอบกับสไลเดอร์และเครื่องเล่นที่สุดแห่งความสนุกมาตรฐานระดับโลกถึง 19 ชนิด 10 สวนน้ำอันดามันดาภูเก็ต ภูเก็ตสวนน้ำอันดามันดาภูเก็ตศูนย์รวมความบันเทิงครบที่เป็นมากกว่าสวนน้ำ โดยจะให้ประสบการณ์การท่องเที่ยว3ธีมหลักๆ คือการผจญภัยวัฒนธรรม และการพักผ่อนหย่อนใจครับ ภายในสวนน้ำที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆ ก็คือทะเลเทียมขนาดใหญ่ 10,000 ตารางเมตร ที่สามารถโตขึ้นได้สูงสุดถึง 3 เมตรที่เดียวในไทย อีกทั้งยังมาพร้อมกับหาดทรายเทียมที่มีความยาวกว่า 300 เมตร สไลเดอร์สุดเร้าใจกว่า 12 สไลเดอร์ โซนเครื่องเล่นสำหรับเด็กกว่า 5,300 ตารางเมตร งานนี้มาแวะเล่นน้ำกันได้ทั้งบ้านเลยค่ะ 11 สวนน้ำโพโลโลกรุงเทพ มาถึงสวนน้ำลอยฟ้าแห่งแรกของโลกสวนน้ำโพโลโล ตั้งอยู่บนชั้น 6 ของเซ็นทรัลบางนาใช้พื้นที่กว่า 10,000 ตารางเมตร เนรมิตให้กลายเป็นสวนน้ำในธีมน่ารักน่ารักจากการ์ตูนซีรีส์อันดับหนึ่งจากเกาหลี โพโลโลเพนกวินป่วนกวนขั้วโลก เล่นน้ำเหนื่อยๆคิดอยากหาอะไรมารองท้องก็ไม่ต้องวิ่งออกไปข้างนอกให้วุ่นวายเพราะด้านในมีอาหารและเครื่องดื่มให้ทุกคนได้เติมพลังอย่างครบครัน ส่วนเรื่องความปลอดภัยก็สามารถวางใจได้เช่นกัน เพราะที่นี่มี lifeguard คอยดูแลอย่างใกล้ชิดไม่ว่าจะมาเดี่ยวเป็นคู่เป็นแก๊ง หรือครอบครัวก็สนุกและมีความสุขอย่างไม่รู้เบื่อ 12 สวนน้ำทูบเทคเชียงใหม่ ปิดท้ายความมันด้วยสวนน้ำทูบเทคเชียงใหม่ เอาชนะความร้อนและอุด้วย adventure เครื่องเล่นนานาชนิดเช่นสไลเดอร์อันคดเคี้ยวสระคลื่นจำลอง ให้ทุกคนได้ผ่อนคลายบนห่วงยางและลอยเอื้อยไปตามทางน้ำขนาดใหญ่ และอีกมากมายให้ทุกคนได้มาสัมผัส ก็ขอจบคลิป12สวนน้ำ2568เที่ยวหน้าร้อนไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเกิดชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้